ค่ะ ตอนนี้รู้สึกดีใจมากเลยค่ะ ที่สนามบุรีรัมย์ของเรานะคะ ได้ผ่านมาตรการการป้องกันโควิด-19 แล้วค่ะ ตอนนี้ผู้ชมสามารถเข้าดูได้ถึง 50% ของสนามแล้วค่ะ
เรารู้ค่ะว่านักเตะรู้สึกเหนื่อยแล้วก็อ่อนล้านะคะ แต่ว่าพวกเราก็จะพยายามเชียร์ให้เต็มที่ค่ะ แล้วก็จะเชียร์อย่างนี้ตลอดไปค่ะ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดสู้ๆ
บุรีรัมย์ยูไนเต็ดสู้ๆ
ครับสวัสดีครับวันนี้ก็เป็นอีกนัดหนึ่งที่เราได้มาตามเชียร์ แฟนบอลทุกคนก็จะขอฝากกำลังใจให้นักฟุตบอลทุกท่านสู้อย่างเต็มที่เพราะพวกท่านทำได้ดีตลอดทุกๆนัดขึ้นมา จะแพ้บ้างเสมอบ้างแต่แฟนบอลก็ไม่เคยทิ้งนักฟุตบอลทุกคนเพราะเราจะเดินไปด้วยกันตลอดรอดฝั่งครับผม
มีสมาธิ บทขยี้ตั้งแต่วินาทีแรก จบในครึ่งแรก ยิงให้มากที่สุด ออกบอลให้เร็วเคลื่อนที่ให้มาก เสียบอล pressing ทันทีจบด้วยการทำประตูเราจะเอา3 แต้ม ไว้ที่บ้านเราเราจะเป็นรองจ่าฝูงต่อไปตั้งสมาธิด้วยกัน1 2 3
Come on.
เกมเริ่มต้นขึ้นแล้วครับสุโขทัย FC เป็นฝ่ายเขียนลูกเริ่มเกมก่อนนะครับบุกจากขวาไปซ้าย รัตนากร 1-2 กับไมคอนลับเบิลไม่หลุดครับจังหวะนี้แต่ผู้ตัดสินเป่าแฮนด์บอลนะครับบอลไปโดนแขนผู้เล่นสุโขทัย ดูครับ พวกแนวรับนี่สูงใหญ่หลายคนนะครับพรรษาก็เติมขึ้นมาครับธินกรเติมขึ้นมาแล้วครับเปิดโด่งลูกนี้แต่ว่าโอ้โหเข้าหรือเปล่าต้องรีบปล่อยบอลก่อนเลยครับโอ้โห ยังไงครับอ้าวผู้ตัดสินบอกว่าบอลเข้าไปแล้วเหรอครับนี่โอ้โห นี่แหละครับดูครับหน้าของกิติพงศ์ครับโอ้โห 1-0 เลยครับบุรีรัมย์ครับ เอาละครับเดี๋ยวต้องดูภาพช้าครับแต่ว่าผู้ช่วยผู้ตัดสินเนี่ยบอกว่าบอลข้ามเส้นไปแล้วนะครับ โอ้โหนี่ครับแต่ว่าผู้ตัดสินก็บอกไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเช็คได้อยู่แล้วครับตรงนี้ครับ ทุกประตูที่เกิดขึ้นครับ VAR สามารถเช็คได้ครับ ถ้าดูตรงนี้เนี่ย น่าจะยังนะครับ เนี่ยครับคือถ้าเกิดข้ามต้องข้ามไปทั้งใบนะครับนี่ถุงมือ ยังแทบจะอยู่บนเส้นอยู่เลยครับ ก็เดี๋ยวต้องดู ทีมงาน VAR กับผู้ตัดสินแล้วครับเคลียร์กันก่อนหลังจากดูแล้วไม่เข้าเนี่ยแหละครับโอ้โห เฮเกอร์ไปครับแฟนๆที่สนามช้างอารีนาครับ ไม่เข้าประตูนะครับล็อกไว้ก่อนแล้วโยนมาอย่างหม่งไว้ได้ก่อนครับจังหวะของนุกูลกิจ ยังเก็บจังหวะ2ไว้ได้ครับ ดีดต่อมาทีนึงแล้วจักรพันธ์จับบอลสวยมากแล้วซัดโอ้โหโด่งข้ามคานครับจังหวะทะลุมาของจักรพันธ์ครับต้องชมรัตนากรครับเปิดมาแม่นมากแต่ว่ายิงไม่ตรงกรอบครับจักรพันธ์แก้วพรหม ยังดักได้ดีนะนุกูลกิจไปเสียบอลยังดีครับ ยังมีจังหวะ2แล้วจะเล่นเกมสวนกลับทิ้งมาอิฟซันเมโลความเร็วมีนะครับเอาละครับทะลุมาน่ากลัวครับอิฟซันเมโลควบมาคนเดียวแล้วก็จังหวะลองยิงลูกนี้โอ้โหยังตรงตัวยังตามมาตะคุบไปได้อีกทีนะครับศิวรักษ์ ความเร็วมีอยู่แล้วครับควบมาน่ากลัวเลยครับตรงกลางมีรออยู่ด้วยดึงจังหวะหลอกครับสันติภาพยิงโอ้โหยังติดเซฟอยู่ครับ โอ้โหความเร็วของสันติภาพครับแต่ว่าไม่ผ่านเซฟของศิวรักษ์ไมคอนตัวต่อตัวต้องย้อนหลังกลับมาก่อนสัสลักษณ์มองข้างในบอกเพื่อนขยับหน่อยครับเข้าซ้ายแล้วสัสลักษณ์เปิดลูกนี้มีฉลับนิดนึงแล้วก็เอาบอลกักกันเองแถว2ลองยิงดูโอ้โหเรียบร้อยเลยครับโอ้โหจังหวะกดของจักรพันธ์แก้วพรหมครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดขึ้นนำสุโขทัย FC แล้วครับ1-0
โอ้โห นี่ครับสุภาชัยยูไนเต็ดเนี่ยลงมาสักครู่เดียวครับมีส่วนร่วมกับประตูนี้แล้วครับ ถือว่าการแก้เกมของอเล็กซานเดร์กาม่าเนี่ยเป็นผลแล้วครับ ทีมได้ประตูขึ้นนำอย่างที่ต้องการแล้วครับ
พอมีตัว รุกเพิ่มไปในกรอบ แบบสุภชัยนี่ก็ทำให้แนวรับกดดันเลยนะครับเนี่ยแหละครับ
คนที่มงสวนออกมาเนี่ยเป็นปิยราชนะครับเนี่ยบรรยากาศผู้ชมครับที่กลับมา ในสนามอีกครั้งนึงครับทำให้การแข่งขันเนี่ย ดูมีสีสันมากขึ้นครับ
นี่ต้องชมเลยนะครับกล้องเนี่ยจับมาที่ผู้ชมในสนามช้างอารีนา คือ ต้องบอกว่าแทบจะทุกคนเลยนะครับโอ้โห วินัยนี่ <laughs> ยอดเยี่ยมจริงๆนะครับ เปิดยาวครับ แล้วผู้ตัดสินก็เป่าจบครึ่งเวลาแรกไปเลยนะครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับขึ้นนำสุโขทัย FC อยู่ 1-0 ครับ ครึ่งหลังเริ่มต้นขึ้นแล้วครับเป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเกมบ้างครับบุกจากขวาไปซ้ายเอาละครับจังหวะแทงไปย้อนหลังสุภชัยครับแล้วเสียบยังเอาคืนกลับมาได้สุภชัยจะโยกหนีและยิงลูกนี้โอ้โหต้องออกแรงเซฟเลยครับบอลยังไม่ออกด้วยเปิดเข้ากลางมาทีหนึ่งแล้วก็โล่งๆจับตอกส้นลูกนี้โอ้โหยังโอ้โหตามมารับไว้ได้ครับปิยราชก็แม่นให้ต่อมาบาโจแปะสั้นๆครับเอาละครับณัฐวุฒิจ่ายแล้วหลุดด้วยครับเอาละครับจังหวะทะลุมาน่ากลัวครับเอฟเซนเมโลควบมาเองแล้วก็ก้มหน้าเอียงยิงลูกนี้โอ้โหยังเซฟไปได้ครับโอ้โหจักรพันธ์ยังไม่เปิดครับจักรพันธ์แล้วเปิดเรียดลูกนี้ไม่ถึงสุภชัยครับยังเก็บได้นฤบดินทร์สุภโชคยิงเองติดบล็อกแล้วหันมาแล้วก็ซัดลูกนี้โอ้โหยังบล็อกอยู่แล้วเคลียร์ทิ้งออกไปได้ครับจังหวะสุดท้ายครับ ลองเสี่ยงวางยาวดูครับวางทะแยงมุมมาสัสลักเอาบอลลงเล่นได้สวยเลยครับสัสลักตัวต่อตัวมีโอกาสแล้วก็หนีมาโอ้โหต้องเบรกเกมไว้ก่อนนะศิลา ดูว่าจะมาสูตรไหนครับจังหวะเปิดของรัตนากร เปิดมาแล้ว กิติพงษ์ยังทุบทิ้งไปได้ครับ จุนเมโอ นุกูลกิจลองยิงไกลลูกนี้ ได้ลุ้นเหมือนกันครับจังหวะซัดไกลมากครับ สุวรักษ์ครับเปิดยาวขึ้นมา บอลตรงกลางจักรพันธ์สไลด์ต่อมาแล้วเอาละครับตรงกลางสุพนัทรออยู่เปิดมาสุพนัทโล่งๆยิงโอ้โหเรียบร้อยเลยครับ2-0ครับเกมนี้จากตัวสำรองครับสุพนัทเหมือนตา
โอ้โหถือว่าฉวยโอกาสได้ดีครับจังหวะทำกัน3ครั้งครับ สุดท้ายสุภชัยหลุดไปเปิดให้กับสุพนัทตัวสำรองครับ ยิงประตูที่2ของเขาในลีกฤดูกาลนี้ครับแล้วก็เป็นประตูที่2ของบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ทิ้งห่างสุโขทัยไปแล้วครับ โอ้ทำกันไม่กี่จังหวะก็ได้ประตูครับทางฝั่งเจ้าถิ่นครับ ไม่ต้องต่อบอลกันเยอะครับสุดท้ายเนี่ย ได้ประตูที่2แล้วก็น่าจะทำให้เล่นอย่างสบายใจขึ้นครับ
โอ้โหเป็นการเข้าทำที่ยอดเยี่ยมครับของบุรีรัมย์ครับ
จังหวะแรกเนี่ยเป็นจักรพันธ์ครับ จ่ายทะลุไปให้กับสุภชัยควักมือเรียกให้สุพนัทเข้ามาครับแล้วก็นั่นครับรออยู่ตามจุดนัดพบเลยครับแล้วก็ยิง ผ่านตัวทางกิติพงศ์เข้าไปครับ2-0
นะครับ โมงพลาดเองครับสุพนัทหลุดแล้วครับสุพนัทกระดกลูกนี้แล้วก็ โอ้โหโด่งไปหน่อยครับ กันนะครับสุโขทัยในแดนบนเนี่ยเปิดโด่งมาแล้วปล่อยไหมโอ้โหหลุดเลยครับแบบนี้คนเดียวครับยังไงครับปิยพลเลือกแล้วแล้วก็ไหลมาโล่งๆยิงลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยครับโอ้ใจกว้างจริงๆครับปิยพลครับแล้วปิดด้วยจักริดครับ3-0
โอ้โหจากกฤษล่าตระกูลครับ ประตูที่5ของเขาในฤดูกาลนี้ครับแล้วก็เป็นประตูปิดกล่องครับ ให้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเก็บ3คะแนนแน่นอนแล้วครับวันนี้
เนี่ยครับตัวต่อตัวอยู่แล้วครับทำได้แค่ปล่อยครับไม่ต้องทำอะไรครับแค่บังไม่ให้กองแม่นเล่นง่ายๆครับ
ว่าเปิดเนี่ยเป็นรัตนากรนะครับที่เปิดยาวมาเนี่ยครับเห็นแล้วครับว่าเพื่อนมาเนี่ยปล่อยเลยครับ ครับปิยพลเนี่ยหลุดไปแล้วก็ มอง ยิงเข้าไปง่ายๆครับ
นี่ยิงนี่ลูกนี้นี่โอ้โหลอดขาเข้ามาด้วยนะครับเกือบไปเหมือนกันครับ โอ้โหจากกฤษลาภตระกูลครับ 3-0 ไปแล้วครับโอ้สุโขทัยช่วงนี้นี่ฟอร์ม ก็ โดนบุรีรัมย์อัดปีแล้วครับเกมนี้
สุโขทัย ทุกรายการ
ผู้สินก็เป่าจบเกมครับ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับวันนี้เอาชนะสุโขทัย FC ไป3-0ครับ
ใส่เสื้อเบอร์12เล่นตำแหน่งกองหลัง ผนังทองแดงกำแพงหนุนหลังบุรีรัมย์ยูไนเต็ด เอาหัวใจรวมกัน แชมป์แห่งเกมลูกหนัง แชมป์แห่งแชมป์แชมป์แห่งไทยเราจะก้าวไปด้วยกัน โอ้ อะไรก็กูพอเข้าใจอยู่แต่เลือดนักสู้ต้องฝ่าต้องฟันจะนำชื่อไทยไปไกลกว่านั้นเป็นบุรีรัมย์เมืองแห่ง กีฬา